ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย 3 ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ คนจะถูกหวย 3 ราศี อะไรก็ฉุดไม่อยู่ เตรียมรับเงินล้าน ชีวิตสุขสบายไปจนแก่ อันดับหนึ่ง ชาวราศีตุล ราศีตุลด้วยความภาคเพียรในการทำงานทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หากช่วงนี้จะไปแข่งขันชิงรางวัล หรือเสนอผลงานอะไร ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั้งสิ้น การงานมีความก้าวหน้าดี ส่วนการเงินมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เพิ่มเติม หากใครที่ยังไม่มีแผนก็จะมีโอกาสได้วางแผนในช่วงนี้ เพราะเงินรายได้จะมีเข้ามาหลักแสนถึงหลักล้าน เงินไหลนองทองไหลมา มีกินมีใช้ไม่ขัดสน ส่วนดวงด้านความรักนั้น คนมีคู่เกิดอาการพ่อแง่แม่งอน งอนกันไปงอนกันมา แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักหนา ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันในช่วงนี้ อยู่ดีๆ ก็พบรักแบบไม่ได้ตั้งใจ อันดับสองชาวราศีเมถุน ดวงการงานในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสำเร็จสำหรับชาวราศีเมถุนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าการงานดีขึ้น เพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่ก็คอยช่วยเหลือส่งเสริม สถานการณ์ทุกอย่างก็เอื้ออำนวยทำให้คุณประสบความสำเร็จ ส่วนการเงินมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เพิ่มเติม เช่น บ้าน รถ ที่ดินเป็นต้น หรือถ้ามีอยู่แล้วก็อาจจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมเพิ่มเติมทำให้ดีขึ้น ซึ่งช่วงนี้จะมีรายได้เพิ่มเติมหลักแสนถึงหลักล้าน ดวงความรัก คนมีคู่ ช่วงนี้ต่อมเสน่ห์ทำงาน มีแต่คนมารักมาชอบ แม้ว่าคุณจะมีคนรักมาเป็นตัวตนแล้วก็ตาม ดังนั้นต้องระวังตัวให้ดี ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ ซึ่งเป็นรักต่างวัย 3. ชาวราศีพฤษภ การงาน ช่วงนี้การงานดี มีโอกาสประสบความสำเร็จมาก ยิ่งถ้าคุณติดต่อทางไกล ก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น การติดต่อประสานงานดี ส่วนการเงินเป็นโชคลาภที่จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ หากอยากลงทุนหรือเสี่ยงดวงให้ลองหาจังหวะในช่วงกลางเดือนจะดีที่สุด อาจจะได้หยิบจับเงินก้อนโต มีโอกาสรับเงินแสนเงินล้าน ช่วงนี้จะมีกินมีใช้ ความทุกข์ยากลำบากใจที่มีจะหมดสิ้น ความรวยจะมีมาเยือนแล้ว ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ